Relax ซอยซอยเท้า relax footwork footwork อ่า footwork คิดให้ทันคิดให้ทันดูก่อนว่าบอลมายังไง แล้วก็ใช้ท่าเทคนิคให้ถูก เทคนิค เอออย่าเพิ่งเงยหน้ารับแหน่งให้ตรงกลาง footwork ไว้ footwork ไว้ เทคนิคใช้ท่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยท่านี้คือท่าไหน เข้าสองได้ไหมหรืออย่างนี้ได้ไหม footwork เออ อย่าลืมสองอย่าแตก จับ อ่าอย่างนี้พุ่งถูกต้องแต่อะไร มือล่างไปก่อนถีบตัวมือล่างแล้วมือบน อ่า มือล่างไม่ชันมือล่างต้องหาบอลลูก เมื่อกี้ เฮ้ยท่าไหนท่าไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วท่าไหนจะเป็นต้องพุ่งไหม จะเป็นต้องพุ่งไหมทำ ลูกเล่าสามสามลูกเล่าลูกเล่าลูกเล่า set set position เดี๋ยว ควรจะท่าไหนลูกนี้จะเป็นต้องต้องปัดไหม เข้าซองไง เออ footwork ขาแคบหน่อยขาแคบหน่อย อ่าอย่าเพิ่งเงยหน้าโอเค good สี่ อ่าทำไมถึงเข้า จะเป็นต้องพุ่งไหม เราอะไร สไลด์สไลด์แล้วก็รับแค่นั้นเอง footwork ขยับตัวนะเคลื่อนตัวบอลมันไกลมีเวลา อ่าก้มตัวไว้อย่าขึ้นเงยหน้าโอเคครับ ลูกนี้ทำไง ไม่ใช่ ลูกนี้กระโดดรับบอลหรือไม่ก็ชกไปเลย แหละ โอเค เออลูกนี้ต้องพุ่งถูกต้อง footwork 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 โอเคสิบ พอเขายิงแล้วก้าวไปหน้า เอาก้าว อ่าเห็นไหม ลุกเร็ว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 ตามตามเร็ว เออโอ้กูด อ่า โอเคครับ perfect เฮ้ยท่าไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่าไหนนิ้วซนไหม